ติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 16 และ 17 ธันวาคม 2565 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งขวัญใจนทพ.ประจำปีงบประมาณ 2566 ทั้งประเภทประถมศึกษา มัธยมศึกษา และประชาชนทั่วไป เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างภาพลักษณ์ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รอบคัดเลือก 16 ธันวาคม 2565 ณ อาคารอเนกประสงค์สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 รอบชิงชนะเลิศ 17 ธันวาคม 2565 โดยมีนายทวีสิน จันทสิงห์ รองนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักเป็นประธาน ณ สวนดงตาล เทศบาลเมืองหล่มสัก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม และนายแทนวุฒิเขียวประดิษฐ์ ผู้สื่อข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
ขณะนี้อยู่ในเรื่องของผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศประเภทประชาชนนะครับชื่ออะไรครับผม
ผม สวัสดีครับผมเพ้นสรันพงศ์ประทิตนะครับผมวันนี้ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับในระดับ ประชาชนทั่วไปวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็อยากให้มีโครงการอย่างนี้นะครับจัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิสดาทองศรีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเมตตาวิทยาอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
มีความคิดเห็นกับโครงการนี้ไงบ้าง
รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ให้โอกาสเยาวชนและประชาชนได้อย่างดีมาก
หนูชื่อเด็กหญิงชลดาแก้วสุวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องไมค์ค่ะ อายุ 11 ปีค่ะ
จากโรงเรียน
จากโรงเรียนบ้านห้วยอีจีนสาขาบ้านห้วยโป่งน้ำค่ะ ก็หนูรู้สึกดีใจค่ะที่ทางวิทยุพัฒนาภาค 5 ได้สร้างโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็หนูทำให้หนูได้ฝึกร้องอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกดีใจค่ะที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ก็อยากขอบคุณที่เปิดโครงการนี้ให้พวกหนูได้ เรียนรู้ประสบการณ์ของการร้องเพลงค่ะ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้